ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ พามาเดินดูทุเรียนนะครับ พามาเดินดูทุเรียน วันนี้ก็อยากจะแนะนำปุ๋ยนะครับ วันนี้ ปุ๋ยทุเรียนเล็กทุเรียนปลูกใหม่นะครับเนาะ ก็วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆมือใหม่ได้ รู้กันนะครับผม ว่า ทุเรียนเล็ก ควรใช้ปุ๋ยอะไรดีนะครับ และปุ๋ยปุ๋ยเป็นสูตรอะไรนะครับ ทุเรียนเล็กต้องการปุ๋ยแบบไหนนะครับเนาะวันนี้ก็จะมาแนะนำ มาอธิบายให้ฟังนะครับ เรื่องปุ๋ยนะครับ เรื่องปุ๋ยเรื่อง ฮอร์โมนนะครับ เรื่องปุ๋ยเรื่องฮอร์โมน วันนี้ก็ จะได้มา อธิบายให้ฟังอย่างละเอียดนะครับผม ก็ ฟังกันไปชมกันไปนะครับ นี่ทุเรียนของผมก็ได้หนึ่งปีสามเดือนครับต้นนี้ครับ ต้นนี้ปลูกเป็นไซส์ใหญ่นะครับ ซื้อมาต้นร้อยสามสิบนะครับผม ต้นประมาณแปดสิบเก้าสิบเซนครับ ตอนปลูกนะครับ ตอนปลูกก็ แปดสิบเซนเก้าสิบเซนครับ ในราคาต้นที่ร้อยสามสิบบาทนะครับ ก็ปลูกพร้อมกันไม่ ทุกชุดนะครับ เออปลูก ไม่พร้อมกันนะครับ แต่ละชุดซื้อมาทีละห้าต้นสิบต้นครับ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็จะพูดเรื่องปุ๋ยนะครับผม เรื่องปุ๋ย สำหรับทุเรียนปลูกใหม่นะครับผม ทุเรียนปลูกใหม่ก็ควรใช้นะครับ เป็นสูตร เอ่อสูตรอ่อนๆก่อนนะครับ เอ่อเป็นอินทรีย์เคมีนะครับผม อินทรีย์เคมีหกสามสามนะครับ เอ่อของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผม ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ก็ดูที่มันละลายน้ำได้เร็วๆไวๆนะครับ ดูที่มันละลายน้ำได้ดีนะครับ ก็เลือกสูตรนั้นมานะครับ สูตรหกสามสามนะครับ เป็นอินทรีย์เคมีนะครับสำหรับทุเรียนปลูกใหม่ทุเรียนเล็กนะครับ ทุเรียนปลูกใหม่ ก็ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ ใส่รอบๆทรงพุ่มนะครับ ปลายกิ่งอยู่ตรงไหนใส่ตรงนั้นนะครับ ใส่เข้าไปได้ข้างในได้นิดหน่อยนะครับ แต่ห้ามไปชิดโคนนะครับ ห้ามชิดโคนต้นนะครับผม สำหรับ ทุเรียนที่ปลูกใหม่นะครับ ก็อยากจะมาแนะนำปุ๋ยนะครับ วันนี้ มาบอกเป็นแนวทางนะครับ ผมมาบอกเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆมือใหม่นะครับเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม หกสามสามครับ หกสามสาม อินทรีย์ปุ๋ยจะเป็นอินทรีย์เคมีครับผม หรือเก้าสามสามก็ได้นะครับผมเก้าสามสามนะครับ เอาเป็นตัวหน้าสูงครับ จะมีไนโตรเจนเยอะนะครับ ถ้าตัวหน้าสูงจะเป็นปุ๋ยที่มีไนไนโตรเจนเยอะครับ ช่วยจะช่วยเขาเร่งยอดเร่งใบนะครับ สำหรับ ทุเรียนเล็กนะครับ ทุเรียนที่ต้องการยอดต้องการใบนะครับ แนะนำปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงๆนะครับ หกสามสาม เก้าสามสามนะครับ หกสามสาม เก้าสามสามใส่ลงไปที่ดินครับใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ ส่วนฮอร์โมนนะครับฮอร์โมน เออไม่ใช่สิต้องเป็นธาตุอาหารรองนะครับธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับ ธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับเพราะว่า เอ่อเราต้องเติมให้เขานะครับ สำหรับทุเรียนเล็กจำเป็นไหมที่ต้องเติมนะครับ ก็ ก็อาจจะก็ยังก็ได้นะครับผมยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ก็สำคัญอยู่ที่รากก่อนครับทำให้รากเขาแข็งแรงนะครับ อันดับแรกก็ทำให้รากเขาแข็งแรงก่อนนะครับ เอ่อเราค่อยมาเติมพวกธาตุรองธาตุเสริมนะครับ เพราะว่าในดินของเราก็อาจจะมีอยู่แล้วบ้างนะครับ ก็ดูอาการเขาก่อนครับผม ในดินมันก็มีธาตุทุกตัวนะครับ ทั้งธาตุหลักธาตุรองอยู่แล้วครับในดินจะมีสารอาหารนะครับ เพราะว่าทุเรียนจะเป็น พืชที่ กินอาหารอยู่ที่ผิวดินนะครับ อยู่ที่หน้าดินนะครับ จะไม่กินอาหารลึกนะครับ รากของเขาจะอยู่ที่ผิวดินเพราะว่า เอ่อหน้าดินของเราเนี่ยจะมีธาตุอาหารอยู่แล้วนะครับ ทั้งธาตุหลักธาตุรองครับ แต่ละบางพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันครับแต่ละบางพื้นที่นะครับ ต้องต้องเรียนแบบนี้ครับพวกดินทราย ดินทรายดินเหนียวก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ เราก็ควรจะปรุงดินให้ดีครับก่อนปลูกนะครับ ก่อนปลูกก็ควรจะ ตรวจสภาพดินครับดูดินนะครับ ต้อง หมักดินด้วยอินทรีย์วัตถุไว้ก่อนนะครับสำหรับดินทรายดินเหนียวนะครับ เพื่อจะเป็นการ ระบายน้ำได้ดีแล้วก็ กักเก็บความชื้นได้ดีนะครับสำหรับดินทรายก็แล้วก็ดินเหนียวนะครับดินเหนียว ดินทรายกับดินเหนียวจะไม่ค่อยมีธาตุอาหารเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้ก็มาเดินตรวจสวนครับผม นี่ครับ แนะนำเป็นสูตรหน้าสูงๆนะครับสูตรไนโตรเจนสูงๆนะครับ แล้วยอดเขาก็จะเดินได้ไวนะครับ ยอด ใบเขาก็จะดำเงางามนะครับผม ส่วนโพแทสเซียมฟอสฟอรัสก็ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ ไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสฟอรัสนะครับ ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับฟอสฟอรัส กับโพแทสเซียมนะครับยังไม่จำเป็น เราจะเป็นที่ตัวหน้าครับเป็นพวกไนโตรเจนครับ สำหรับทุเรียนเล็กนะครับเนาะก็มาเป็นแนวทางครับ มาบอกเป็นแนวทางสำหรับ เอ่อคนที่ปลูกทุเรียนมือใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็ได้มาอธิบายให้ฟังนะครับเรื่องปุ๋ยนะครับ ส่วนฮอร์โมนยังไม่จำเป็นนะครับฮอร์โมนนะครับ ก็คนเรียกติดปากกันว่าฮอร์โมนครับแต่ที่จริงแล้วมันคือธาตุอาหารรองธาตุอาหารหลักนะครับ ส่วนฮอร์โมนพืชนะครับ ฮอร์โมนนะครับ พวกออกซินพวก ไซโตไคนินนะครับ พืชจะสามารถสร้างเองได้นะครับ พืชจะสามารถสร้างเองได้นะครับพวกออกซินพวกไซโตไคนินนะครับ เขาเรียกว่าฮอร์โมนนะครับส่วนที่ เราเรียกติดปากว่าฮอร์โมนก็คือธาตุอาหารรองธาตุอาหารรวมพวกจุลธาตุนะครับ พืชไม่สามารถสร้างเองได้นะครับพวกจุลธาตุพวกธาตุอาหารรองนะครับ เราควรเติมให้เขานะครับแต่มันมีอยู่ที่ดินนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถนำไปใช้ได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเติมครับเราควรเติมครับ เพื่อป้องกันการขาดธาตุอาหารนะครับนั่นเองนะครับ ส่วนฮอร์โมนครับฮอร์โมนพืชสามารถสร้างเองได้นะครับ พวกออกซินไซโตไคนิน เอ่ออะไรต่างๆนะครับ ที่เขาเรียกว่าฮอร์โมนพืช แต่เรามักจะเรียกว่าฮอร์โมนพืชติดปากกันครับ ที่เป็นธาตุอาหารรองธาตุอาหารหลัก เออธาตุอาหารเสริมครับพวกจุลธาตุนะครับ ที่เราซื้อมาก็มีแต่ธาตุอาหารรองธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารเสริมเท่านั้นแหละครับ แต่เราเรียกติดปากกันว่าฮอร์โมนนะครับ เรียกติดปากกันนะครับ ก็เข้าใจไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็ สำหรับทุเรียนที่จะเอาลูกก็ สะสมอาหารอะไรก็อีกแบบหนึ่งนะครับ สะสมอาหารการสะสมอาหารแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ผมยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับผมก็ได้อธิบายกับทุเรียนเล็กทุเรียน มือใหม่ก่อนนะครับ ทุเรียนมือใหม่ๆทุเรียนเล็กที่ต้องการ ให้ทุเรียนแตกยอดได้ดีต่อเนื่องนะครับ ผมก็จะมาอธิบายเรื่องปุ๋ยเรื่องยา ส่วนยาแมลงครับยาแมลง ส่วนยาแมลง ถ้าอยากให้สบายใจก็ฉีดป้องกันได้เลยครับผม ฉีดป้องกันได้เลยนะครับ จะเป็นพวกเอ่อไทอะมีท็อกแซมนะครับ หรืออะบาเมกตินนะครับ ก็ฉีดป้องกันไว้เลยก็ได้นะครับสำหรับยาฆ่าแมลงยาป้องกันแมลงนะครับเนาะ ครับผมวันนี้ก็ คลิปนี้ก็จะมาบอกเป็นแนวทางเพียงเท่านี้นะครับผม เอ่อถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ให้เพื่อนๆได้ รู้ครับ ให้มีความรู้กันครับ แชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ ว่าทุเรียนเล็กทุเรียนเล็กควรใส่ปุ๋ยอะไรดีนะครับ ใส่ปุ๋ยแบบไหนนะครับ ฮอร์โมนก็ยังไม่จำเป็นเอ้ยไม่ใช่นะครับธาตุอาหารรองก็ยังไม่จำเป็นนะครับ ว่าทำให้ต้องทำให้รากเขาแข็งแรงก่อนนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ